อ่าก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ โอเคครับอ่าวันนี้ผมก็ นี่ครับจะมารีวิว mod นะครับ ก็ mod เช่นเคยครับ วันนี้ก็จะเป็น mod อะไรวะ มอดไดโนเสาร์ครับอ่ายุคล้านปีนะครับมาวันนี้จะย้อนยุคครับอ่าย้อนเวลาซะหน่อยครับมามา มาดูกันครับ นี่ ลง mod นี้ทีไรครับ เครื่องหนักแทบแทบค้างเลยครับนี่ ก็กระตุกกระตุกนะครับ เวลาไปเรื่อยๆนั่น เสี่ยว <laughs> โอเค มา นี่ ช่องแรกมันพวกอยู่ช่องแรกครับ นี่ ช่องแรกนะครับถึงนะครับ ไม่ใช่ช่องสามเหมือนเมื่อก่อนแล้ว นี่ ก็นี่ครับ พวกไข่ แต่พวกอันนี้จะเป็น ดี เอ็น เอ ของมันครับ ใช่ป่ะเนี่ย จะเป็น ดี เอ็น เอ นี่ครับ ต้องอันนี้ครับ เนี่ย พวกนี้ นี่ นี่ ผมคงจะเอาออกมาได้ไม่หมดครับ เพราะว่า โอ้ปล่อยเยอะนี่ เครื่องค้างได้เลยครับ อ่า นี่ ผมจะเอาพวกนี้ออกมาแล้วกัน นี่ ผมชอบ นี่อ่ะ เอาตัวนี้ก่อนเลย <coughs> นี่ครับ นี่ก็เป็นตัว อะไรวะ ไดโน อะไรวะน่ะ อะไรชัดๆ อะไรไม่รู้ครับ อ่า นี่ครับ หน้าตามัน นี่ครับ ตัวอะไรไม่รู้ครับ มันจะ มันจะไปกัดพวก พวกไก่ใช่ป่ะไม่รู้นะ ก็ตอนนั้นเห็นมันมันกัดไก่อ่ะ อ่า ก็ไม่รู้เป็นตัวอะไรครับ โอ้ย ตัวอะไรวะ มันชอบไปกัดไก่ครับ อ่า นี่ก็เป็น เดี๋ยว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 มันมีไข่อะไรอีกนะ ตึ๊ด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 ไทเรโนซอรัสอยู่ไหนวะ ทีเล็ก อืม แต่เห็นเป็นทีใหญ่นี่ว่ะ ไม่เล็กแล้ว อ่ะ โอ้ <coughs> นี่ แล้วอีกอย่าง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวออกเข้าใหม่ครับ นี่ ผมชอบมากเลย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โฆษณาอะไรวะ <laughs> นี่ครับ ผมชอบมากเลย นี่ครับ ต๊ด นี่ มีเพลงด้วยครับ ให้ความรู้สึกเหมือน ยุคล้านปีจริงๆเลยครับ นี่ มีเพลงด้วยข้างนอก นี่ตัวอะไร ตัวอะไรวะ ไม่รู้ครับ นี่ ก็ปล่อยไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้วางไม่ได้ หรือว่ามัน อยู่กลางอากาศ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ มอสโซ อะไร มอส อะไร อ๋อ ต้องไปปล่อยในน้ำ เดี๋ยวมันก็ตายครับ อันเนี้ย เชื่อดิ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวลองไปปล่อยในน้ำดูดิ อันนออึ๊บนี่ โอ้โห โอเค ต่ออันต่อไปครับ เทค เฮ้ย ตกใจหมดเลย <laughs> โอเค อ่ะนี่ก็เป็นตัวอะไรไม่รู้ครับ อ่า สเต สเตโกซอรัส ใช่ป่ะ ไม่รู้ครับ อ่านผิดก็ขอโทษด้วยครับ นะ ก็อันต่อไปตัวอะไรวะ ไม่รู้ว่ะ <laughs> นี่ก็ โอ้ แหลก โอ้ย ตกใจหมดเลย โอเค มา แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อันนี้ยังดีกว่าครับ มันเป็นทีเด็ดครับ อ่า ไม่เอา ไม่เอา เอาทีหลังครับ ผมหาอะไร ไอ ไอ ไอคล้ายไดโนเสาร์นั้นไม่เจอว่ะ เอ้ย อันนี้เหมือนนั้นเลยที่ในการ์ตูนโดเรมอนนะ อะไรที่ชื่ออะไรพิซุเกะอะไรครับ อ่า ที่ไดโนเสาร์อะไรนะ ซูซูกิอะไรนั่นแหละ อืม จำไม่ได้ละ <laughs> ไอ้ไข่นั้นอยู่ไหนวะ เออ เสียงอะไรวะ เอ้า อะไรวะ อ๋อ เป็นนั้นไดโนเสาร์น้ำหรือเปล่า เป็นไปได้ครับ อุ้ย เผลอวางไปแล้ว <gasps> โอ้ โอ้ นี่ครับ นี่ไดโนเสาร์อะไรไม่รู้ครับ มันใหญ่โตมาก ผมก็เพิ่งเคยพบเคยเห็น อ่า นี่ครับ ยังเงยหน้ามากครับ เพราะว่ามันจะหาย ดู ยังใหญ่ครับ อ๋อ โอเคอะ ผมก็คงจะรีวิวแค่นี้ครับ โอ้ มันแหลกมากเลยครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะสอนลงทีหลังครับ อ่า โอเค นี่ครับ ดูมา เรามาสำรวจชีวิตสัตว์กันนะครับ อันนอ <laughs> โอเคครับ อ่า เดี๋ยวผมจะสอนลงนะครับ อ่า นี่ครับ ก็นี่ครับ ขั้นตอนการลงครับ ก็ให้โหลดมอด นี่ครับ สองอันนี้มาครับ อันแรกจะเป็น อันแรกครับ จะเป็นตัวมอด อันนี้จะเป็น Texture Pack ครับ โอเค อ่า พอโหลดมาปั๊บก็ออกครับ โหลดสองอันนะครับ นี่ แล้วก็เข้า Block Launcher ครับ เข้า Block Launcher โอเค รอหน่อยครับ เออ ช้ามากเลย <laughs> โอเคนี่ครับ ตอนแรกแต่ยังไม่มีใช่ไหมล่ะ แป๊บนึง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาก่อนลืมครับ แป๊บหนึ่ง นี่ ตอนแรกตรง Texture Pack จะยังไม่มีนี้ แล้วก็จะยังไม่มีอันนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาออก เอาเข้าใหม่แป๊บครับ เออ อืม อาจจะพูดแปลกๆครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอัดตอนเช้าเลยเพิ่งตื่นมา <laughs> โอเคนี่ครับ ก็จะมาหน้านี้ใช่ไหมครับ ก็ให้กดไขควงครับ นี่กด Launcher Option นี่ครับ แล้วก็กดเปิด Texture Pack กับ Enable Mod พี อี Script ไว้ครับ อ่า แล้วก็กดเข้าไป Texture Pack กด Select อ่า Select Select ไม่รู้ครับ กดดาวน์โหลดครับ นี่เลือก Texture Pack นะครับ ก็คือ Jurassic Jurassic Pocket Texture Pack ศูนย์จุดหนึ่งสาม dot zip นะครับ กดไปครับ อ่า แล้วก็กด back แล้วก็ให้มากดตรง Enable Mod พี อี Script Support นะครับ อ่า กด Import กด Local Storage กดหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับ ก็คือนี่ครับ ไฟล์นี้ครับ Jurassic Jurassic Pocket MCPE ver ศูนย์จุดหนึ่งสาม dot js นะครับ อ่า กดไป กดยังวะ รอครับ อ่า รอ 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 นี่ครับ นี่ ถ้าขึ้นแบบนี้ ให้เราออกเข้าใหม่ก่อนนะครับ อ่า แป๊บหนึ่ง อ่ะ ออกเข้าใหม่เลยก็ได้ครับ น่าละ ออกเข้าใหม่ ตอนแรกเนี่ยผมมางง งงกับมอดนี้นะครับ ทำไมลงไม่ได้วะขึ้นอะไรตลอดเลย เออ แหม มาโง่กับมอดนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ อ่า นี่ กดไขควง กด Launcher Option นะครับ อ่า แล้วก็ไปที่ Mod ครับ เพราะว่า Mod จะยังไม่ทำงาน อ่า ให้กด Enable นะครับ นี่ รอครับ จะได้ไหมเนี่ย นี่ ได้แล้ว โอ้โห ตอนแรกนี่ มึนแทบตายครับกับมอดนี้ คิดว่าจะรีวิวไม่ได้ซะแล้ว โอเคก็ นี่ ลงมอดได้แล้ว ลงมอดได้แล้ว อ่านสร้างโลกใหม่เลยก็ได้ ฟึบฟึบฟึบแฟดครับ แฟดดีกว่าครับ เนี่ย มีเสียงเพลงด้วยครับ ผมชอบอ่ะ <laughs> แป๊บหนึ่ง โอเค นี่ครับ ก็พวกไข่ก็อยู่ช่องแรกครับ นี่ นี่ครับ นี่ มี มีอะไรด้วยวะเนี่ย ไซ เซลิ่ง เซลิ่ง ไซลิง มีไซลิง เซลิง ก็คือเข็มป่ะ อ่า ก็นี่ พวกไข่ก็อยู่นี่ครับ โอเค ก็ปล่อยได้ครับ นี่ ตัวอะไรไม่รู้ครับ โอเคครับ ก็ผมได้สอนวิธีการลงไปแล้วครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย